ครับขอบคุณท่านนายอำเภอ ท่านปลัดท่านกำนัน ท่านสมาชิกองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นนะครับ ท่านหัวหน้าส่วนและแขกผู้มีเกียรติรวมถึงพี่น้องประชาชน บ้านสำนักขาม ผมขออนุญาตพูดภาษาบ้านเรานะครับตามนโยบายผู้ว่าราชการจังหวัด พูดตายวายซวยครับ กับวันนี้ไฟฟ้าภูมิภาคของผมนะครับได้มีโอกาส ตามท่านนายอำเภอมาที่นี้อีก ทุกตำบลที่นายอำเภอไป ผมก็จะไปด้วยเพราะมันเป็น มันเป็นโอกาสที่ดีมากเราไม่มีโอกาสที่จะออกไปพบสื่อสารโดยตรงกับพี่น้องประชาชนได้แต่ออกอากาศวิทยุมั่งทีวีมั่งบางที่ท่านก็ฟังมั่งไม่ฟังมั่งแต่แบบนี้ถือว่าสื่อสารกันโดยตรง ผมในฐานะหัวหน้าของสำนักงานมาพูดตรงกับลูกน้องของผมมาพูดบางที่คนละเรื่องกันก็ยังก็ยังเหมือนกัน ถือว่าเป็นโอกาสดีที่ผมได้มาพบพี่น้องแล้วก็มีเรื่องที่จะบอกพี่น้องไล่ไล่เรื่องโดยเฉพาะเกี่ยวกับไฟฟ้านะครับเพราะ พื้นที่ตำบลสำนักขาม พื้นที่นี้เป็นพื้นที่พิเศษ นะครับที่ผมบอกว่าพิเศษเพราะอยู่ชายแดน และอีกอย่างหนึ่งสภาพเศรษฐกิจที่นี้ กำลังโตวันโตขึ้นแล้วก็โตมาก โดยเฉพาะไฟฟ้าเองจะต้อง ห้าไฟมาให้พี่น้องได้ใช้กันอย่างทั่วถึงและก็เพียงพอนะครับผมก็เลย อยากจะ มาเล่า พยายามให้สั้นๆนะครับ ผมไม่แน่ใจว่า จะได้รับสิทธิ์กันมั่งหรือไม่นะครับโครงการบรรเทาผลกระทบ จากการปรับราคาค่ายปลีกก๊าซปิโตรเลียมหรือ แอล พี จี ก๊าซหุงต้มก๊าซในครัวนะครับ โครงการอันนี้รัฐบาลก็อยากจะช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อย เขาวัดตรงไหนครับรายได้น้อย เขาวัดตรงที่การใช้ไฟ บ้านในใช้ไฟไม่เกินเก้าสิบหน่วยก็ถือว่าเป็นผู้มีรายได้น้อย ก็จะช่วยเหลือ นะครับ ไม่ทราบว่าที่หนังตรงนี้เคยมีไอ้ใบแจ้งขาไฟข้องเดือนกระลักใช้ไฟเกินเก้าสิบหน่วยนะครับนะ นี่คือเรื่องเรื่องของการที่อยากจะบอกเป็นนโยบายของรัฐบาล เรื่องของไฟฟ้านะครับเรื่องของไฟฟ้า พี่น้องครับ อันนี้ที่ผมถือขึ้นมาเนี่ยอยากจะเอามาบอกพี่น้องว่าที่หน้าบ้านของฐาน เดี๋ยวนี้ยังมีอยู่เลยไหม ยังมีอยู่เลยไหมชำรุดแตกหลุดไปแล้วยังจากคนเป็นยศด้วย ค่าไฟฟ้าก็จะเพชรเขาก็ดิ้นลงจากเหลืองตรงนั้นเลยก็ใส่ ย้อนลงไปในกลองนี้ทันทีมันจะได้ไม่ปลิวมันจะได้ไม่ให้พี่น้องมาจะได้มาหยิบนะครับเอามาชำระค่าไฟนะครับพอพูดพูดถึงเรื่องชำระค่าไฟพี่น้องครับก็ ตอนนี้ท่านผู้ว่าการไฟฟ้าภูมิภาค ท่านมีนโยบาย เพื่อที่ช่วยพ่อแม่พี่น้องครับเดิม หลังจากที่เขาจะนวดไปแย่งกลองปุ๊บเหลือมนำเป็นเจ็ดวันให้เวลาเจ็ดวันตอนหลังโซ่ขบสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคบอกว่าต้องเพิ่มให้อีกจากเจ็ดเพิ่มให้สามเป็นสิบ ถึงจะมีการไปที่บ้านนะครับไปที่บ้านท่านยังไม่ใจดีช่วยไปใจด้วยนั่นคือเตือน ไปแต่ถ้าวันไม่มาที่ไปไหมของอล็อก นะครับ สิบวัน นะครับ ต่อไป สิบห้าวัน แต่ไฟฟ้าภูมิภาคของผมหรือว่า พี อี เอ ตอนนี้ก็เปลี่ยนชื่อให้ให้อาเซียนเรารู้จักอีเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษ พี อี เอ นะครับไฟฟ้าภูมิภาคหรือกฟผเนี่ย ซื้อไฟจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตวันที่หนึ่งจอดด้วยลูกชาวต้องจ่ายทันทีให้กับไฟฟ้าฝ่ายผลิต ตื่นมาหนึ่งวันเนี่ย ทุกกี่ดอกทันทีแต่เวลาเอามาบริการให้ผมแม่พี่น้องไฟฟ้าภูมิภาคเอามาให้พี่น้องใช้ทั้งสิบห้าวันถึงจะเก็บตังค์พี่น้องยินดูนะครับนะ เนื่องจากว่าพี่น้อง รัฐบาลเองก็มองถึงความเดือดร้อนเช่นเดียวกัน ไฟฟ้าภูมิภาคก็พอจะช่วยได้ทางได้มาก ก็ทางผู้ว่าการก็คงจะมาอารุ่มมารวยกันตรงนี้หักพ่อออกไปอีกนะครับ แต่จะมากกว่านี้มันคงไม่ได้อีกแล้วเพราะว่า สภาพของกาไฟไปแก๊กมากก็ซื้อไปแก๊กมากก็ซื้อไปใช่ไหมซื้อไปจากไฟฟ้าไฟผลิตหรือว่าเราเรารู้จักว่าไฟฟ้าลิกในเรารู้จักว่าเคลื่อนเรารู้จักว่าโรงไฟฟ้าจะนะนั่นแหละครับนั่นคือไฟฟ้าไฟผลิตก็มีหน้าที่ผลิต แล้วกระส่งมาให้ไฟฟ้าภูมิภาคกฟผ ของผมเขามาบริการพ่อแม่พี่น้องธุรกิจโรงงานอุตสาหกรรมอีกทีหนึ่ง ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปพักได้ในวันเดียว แต่เมื่อเอามาบริการแล้ว ยังยื้อเวลาให้พ่อแม่พี่น้องนี้ขึ้นมาอีก สิบเก้าวันตีว่ายี่สิบวันต่อไป จากที่เดิมตอนนี้สิบสามวันอยู่นะครับ เกือบยี่สิบวันนะครับอันนี้ก็อยากวางดิ้นกันนะครับนะ เมื่อเขาย้อนลงในกลองแล้วนี้ช่วยไปชำระ ก่อนที่จะถึงวันนั้นเดี๋ยวนี้ตอนนี้ไฟฟ้าภูมิภาคของผมที่ระเดานะครับเอาโครงการส่ง เอส เอ็ม เอส ที่เราคงรู้จักกันนะมือถือต่างไล่ที่เราใช้ก็จะเตือนพอถึง เวลาครบชำระนี่จะมีตุ๊ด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 มาในเครื่องหวายไปใช้ต่อไปไฟฟ้าผมก็เป็นพันนี้ตอนนี้กำลังเหลือดำเนินการ ท่อไม้ท่อเหล็ก เบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับโทรศัพท์บ้านใช้ไม่ได้ส่งไม่ได้โทรศัพท์มือถืออย่างเดียวก่อนที่จะครบกำหนด สิบสามวันเนี่ยก่อนครบกำหนดหนึ่งวันเนี่ยถ้าท่านยังไม่ไปจ่ายที่ อาจจะไป ต่างจังหวัด อาจจะว่าเนี่ยตัดยางลืมเลื่อนนะครับจะมีเสียงเตือนไปกับตุ๊ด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  ให้จดจำราคาไว้ด้วยแถวนั้นมาไม่เชื่อเด็ดขาดเพราะว่าอาจจะมีมืออาชีพมาจากต่างดาวต่างที่จะมีการ เปิดคว้าตัดตราตะกัวหรือเปิดคว้าเข้าไปดัดแปลงแก้ไขข้างในอันนี้อยากจะคว้าของแม่พี่น้องนะครับ เราค่ายไฟให้พ่อแม่พี่น้องเนี่ยในราคาที่ต่ำว่าทุนที่ซื้อมาจากไฟฟ้าไฟผลิตหน่วยหนึ่งเอ่อยูนิตหน่วยหนึ่งไม่เอ่อบาทกว่าเองพี่น้องครับหน่วยหนึ่งบาทกว่าตอนนี้บานอยู่อาศัยนะครับนะ ถ้าเป็นธุรกิจเป็นโรงแรมโรงงานโรงงานหน่วยหนึ่งประมาณสองบาทสามบาทนะครับ แต่บ้านอยู่อาศัยนี่มันเป็นนโยบายรัฐบาลที่ต้องการจะช่วยพ่อแม่พี่น้องอย่าให้ลำบากเลยขายในราคาที่ต่ำว่าทุนเพราะฉะนั้น อย่า คิดทุจริตอย่าคิด เอาเปรียบคนอื่นเราชายกันตรงไปตรงมานะครับชายมากก็เสียมากชายน้อยก็เสียน้อยมันไปเป็นตามขั้นบันไดก็เรียกอัตราก้าวหน้าจากศูนย์ถึงห้าหน่วยราคาพอหญิงสิบยี่สิบสามสิบโอ้ใคร ท่านได้เบี้ยไปแล้วท่านทำธุรกิจแต่โยนภาระมาให้กับไฟฟ้าภูมิภาคต้องมาออกค่าใช้จ่ายเอง ทำหรือล่ะครับ ท่านนายกลาวและเดือดร้อนท่านนายกกันทีนี้ พี่น้องก็ต้องไปหานายกแล้วไปข้อไฟไฟฟ้าก็ไม่ให้ บ้านหลังเดียวนะครับแต่ว่าโครงการมันมีเป็นรอยห้องอะ ไฟฟ้าเราต้องคิดร่วมทั้งโครงการนะครับไม่ใช่คิดองค์เดียว เพราะฉะนั้นนี่คือปัญหาอยากจะบอกไว้ด้วยถ้ามีลักษณะนี้ให้ช่วยทางเจ้าของโครงการก่อนที่จะซื้อ ว่า สาธารณูปโภคไฟฟ้าได้จัดให้แล้วยังนะครับ มิฉะนั้นแล้วท่านจะเดือดร้อน ผมยกตัวอย่างมาก็ได้ มีอยู่แห่งหนึ่งทางมัสยิด ทางเนี้ย นะครับชื่อโครงการอะไรไม่ทราบตอนนี้บ้านอยู่เต็มไม่แล้วไฟยังไม่มีต้องมาเที่ยวลากเที่ยวพวงมาจากข้างๆเพราะเหตุพันนี้แหละ ก็นายกว่าผู้จัดการประมาณการที่ราคานั้นไม่ผ่อนผมแล้วแล้วครับอยากจะบอกเอาไว้ อยากจะบอกเอาไว้เรื่อง ที่ดินจัดสรรลักษณะนี้แต่ถ้าโครงการไหนก็ประกาศมีไฟน้ำมีไฟมีน้ำพร้อมซื้อไปเลยพี่น้องพี่น้องเขาทายดีข้อดูหลักฐานการชำระขาขยายเขตปักเสาเขาด้วยเอาข้อดูเบสที่ว่าก็ไฟแล้วจริงหรือไม่ ครับ โครงการทุกโครงการที่ก็ทำถูกต้องยิ่งจดทะเบียนเป็นบ้านจัดสรรด้วยเนี่ย มันก็มีกฎหมายควบคุมอยู่นะครับ ส่วนที่มาจัดสรรเทื่อนๆอยากจะคว้างไอ้เล่ตรงนี้นิดหนึ่งเรื่องไฟฟ้านะครับเรื่องน้ำผมไม่ไปยุ่งแล้วป้าป้าเขาหวาเขาเองกับนั่นคือเรื่องนึงผู้ออกค่าใช้จ่ายในการติดตั้งโคมไฟแสงสว่างเพื่อความ ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพ่อแม่พี่น้องในพื้นที่ตำบลนั้นๆการไฟฟ้าภูมิภาค ของผมเป็นผู้ดำเนินการติดตั้งให้ แล้วยกทรัพย์สินนี้ให้กับทางท้องถิ่นเป็นผู้ดูแล ถ้าไฟถนนดับ ไฟถนนชำรุด แจ้งเทศบาลแจ้งอบตนะครับฝ่ายโยธาเขาจะจัดการซ่อมดูแล อันนี้อยากจะแจ้งพ่อแม่พี่น้องนิดหนึ่งถ้าว่ามันติดตอนเถียงวันเถียงแทรกๆเกี่ยวรถยังติดอยู่เลยเนี่ยแสดงอุปกรณ์มันชำรุดอุปกรณ์ที่ควบคุมที่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์เป็นตัวควบคุมเนี่ยมันอาจจะเสีย แจ้งให้ทางเทศบาลทางอบตเขาซ่อมพ่อแม่พี่น้อง ไฟฟ้าภูมิภาคให้ใช้ไฟนี้ใช้ฟรีแค่สิบเปอร์เซ็นต์ของหน่วยที่อยู่อาศัยและธุรกิจขนาดเล็กในตำบลนี้ยกตัวอย่างในตำบลสำนักขาม ครับจะใช้ไฟสาธารณะฟรี ได้แค่สิบเปอร์เซ็นต์หน่วยบ้านอยู่อาศัยที่ผมจดหน่วยเก็บเงินพี่น้องนี่แหละผมเอาหน่วยทั้งหมดนี้มารวม มืดก็จะแจ้งเทศบาลนะครับให้ช่วยดูแลอันนี้ต่างไฟฟ้าต่างผมเนี่ย ช่วยดำเนินการติดตั้งให้แล้วก็ช่วยประสานงานแต่การบอกเล่าพ่อแม่พี่น้องช่วยกันประหยัดนะครับพลังงานตอนนี้เราก็รู้ เมื่อวันที่สิบสี่เดือนก่อนโน้นที่ไฟดับสิบสี่จังหวัดภาคใต้พี่น้องครับ มันก็มาจากไฟฟ้าไม่เพียงพอ ไฟฟ้าไฟผลิตเองเขา ส่งไฟมาจากกรุงเทพ ไฟจากภาคกลางมาช่วยภาคใต้ภาคใต้เรามีเขื่อนหนึ่งไร่เขื่อนพี่น้องมีโรงไฟฟ้า แต่ยังไม่พอความต้องการยังขาดอีกเจ็ดร้อยถึงแปดร้อยเมกะวัตต์ซื้อมาเล่พี่น้องเราซื้อมาเล่เนี่ยเราที่ไปเห็นเห็นอยู่นี้มาพ่อแม่พี่น้องครับสวัสดีครับ
ไม่หรอกโมแต่อยู่บางที ต้องจ่ายไฟฟรีไหม แต่ถ้าไม่เกินนะที่ด้วยกับพี่เลยไหม อ่ากับก็เป็นซาลา จากท่านผู้จัดการไฟฟ้าของเรานะที่ได้ไปกับนายอำเภอกับบอกพยายามพูดคุย บางที ถ้าไม่ไฟก็อยากได้ไฟ ได้ไฟแล้วก็อยากได้ราคาถูกธรรมดานะธรรมดา อ่า ก็คง และแล้วก็ใช้เวลากันมาพอสมควร พี่น้องอย่างไรบ้างมาแล้วนี่ พี่สาวอย่างไรบ้างเรื่องสองคนนี้